สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องงานวิจัยคาวตองหรือพลูคาวในโรคเบาหวานที่ทำในหนูทดลองต่อจากครั้งก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นฉบับที่ลงลึกในรายละเอียดเกี่ยวกับฤทธิ์การต้านการอักเสบ ผมเคยนำเสนอข้อมูลจากวารสารวิทยาศาสตร์สุขภาพนานาชาติ ที่บอกว่าเบาหวานจะกลายเป็นโรคระบาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือไม่ เนื่องจากมีคน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคนทั่วโลกมีน้ำหนักเกิน วิถีคนอ้วนเหล่านี้จะนำพาพวกเขาให้เป็นเบาหวานในอนาคตได้ ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ป่วยเบาหวานมากถึง สี่ล้านแปดแสน คน มีการศึกษาภาพรวมของผู้ป่วยเบาหวานจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ รายในอังกฤษต่อเนื่อง สิบ ปี ผ่านไป สี่ ปี ทุกคนมีระดับน้ำตาลสะสมในเม็ดเลือดสูงขึ้นทั้งหมด จากการศึกษาฤทธิ์ต้านเบาหวานของน้ำหมักพลูคาว ซึ่งเป็นการวิจัยกับภาควิชาเภสัชเคมี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยนักศึกษาป.โทชื่อวรรณชัยสกุลอุดมการ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีระชีโวนรินทร์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา และอาจารย์ดอกเตอร์อริสาบอนเนสเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาร่วม บริษัทรินคำกรุ๊ปร่วมให้ทุนสนับสนุน ผมอุดมรินคำในฐานะที่เป็นประธานบริษัทรินคำกรุ๊ปเป็นผู้ประสานงานด้านข้อมูล เราพบว่าน้ำหมักคาวตองอัดเม็ด นอกจากจะช่วยรักษาเบาหวานได้ดีแล้ว ก็ยังช่วยลดการอักเสบได้ดีอีกด้วย มีการตรวจวัดโปรตีนและยีนที่แสดงการอักเสบของเซลล์เบต้าในตับอ่อนหนู คาวตองช่วยให้ค่า ที เอ็น เอฟ อัลฟา ลดลง ค่า คอกทู ลดลง และอินเตอร์ลิวคิน หก ก็ลดลง หากท่านยังจำเรื่อง ประเทศจีนใช้ แปด วิธีรักษาโควิด สิบเก้า ได้ผล จะเห็นว่าเขามียาชื่อโทซิลิซูแมบที่ปกติใช้เป็นยารักษาอาการอักเสบรุนแรงในโรครูมาตอยด์รวมอยู่ด้วยตัวหนึ่ง แพทย์จีนได้นำมาใช้ควบคุมการอักเสบรุนแรง ที่เรียกว่าพายุแห่งการอักเสบที่เกิดจากโรคโควิด สิบเก้า เนื่องจากยาตัวนี้มีฤทธิ์ยับยั้งอินเตอร์ลิวคิน หก ผลการวิจัยพลูคาวหรือคาวตองของเรานั้น คาวตองไม่เพียงยับยั้งสารอักเสบอินเตอร์ลิวคิน หก ได้เท่านั้น แต่คาวตองก็ยังยับยั้งเอนไซม์ของการอักเสบชนิดอื่นๆได้อีก จึงไม่น่าแปลกใจที่คนป่วยที่มีอาการปวดในที่ต่างๆ ที่มีโอกาสได้มากินคาวตองที่ผมผลิตขึ้นในอดีต ทำให้อาการปวดต่างๆถึงดีขึ้นได้ ลองมาฟังประสบการณ์ที่ผมบันทึกไว้นำไปสู่งานวิจัยดังกล่าว แม่ตุ้ยอายุ ห้าสิบสาม ปี อยู่อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานี ป่วยเป็นรูมาตอยด์มานาน ยี่สิบ ปี แม่ตุ้ยมีอาการปวดมือ ปวดข้อ ปวดขา ทรมานมาก นั่งไม่ได้ เดินไม่ได้ ทำงานอะไรก็ไม่ได้เลย จนกระทั่งนิ้วมือลีบไปหมด ไปรักษามาหลายที่หมดเงินไปเป็นแสนก็ไม่ดีขึ้น รู้สึกเบื่อหน่ายในตัวเองอยากตาย ได้ยินข่าวเรื่องสมุนไพรคาวตองก็จึงซื้อมาทดลองกิน ตอนเริ่มกินแรกๆก็กลัวว่าจะมีอาการกระทุ้งพิษต่างๆตามที่เคยได้ยินได้ฟังมา แต่ก็กลับไม่มีอาการอะไรเลย จึงกินมาเรื่อยๆ อาการปวดก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เริ่มลุกขึ้นเดินไปไหนมาไหนได้ หลังจากนั้นก็กินจนครบเดือน อาการปวดต่างๆก็ไม่มีอีกเลย รู้สึกสบายใจจิตใจดีขึ้นไม่หงุดหงิดเลย กรณีของแม่ตุ้ยที่มีอาการปวดร่วมกับการอักเสบ คือการอักเสบบวมแดงของโรครูมาตอยด์ ยาแผนปัจจุบันที่ใช้รักษารูมาตอยด์ชื่อโทซิลิซูแมบ เป็นยาฉีดสามารถยับยั้งอินเตอร์ลิวคินหกได้ ข้อมูลราคาอ้างอิงจัดซื้อปกติของศูนย์ข้อมูลข่าวสารด้านเวชภัณฑ์กระทรวงสาธารณสุข โทซิลิซูแมบมีสองความแรงได้แก่ หนึ่ง โทซิลิซูแมบฉีด แปดสิบ มิลลิกรัมต่อ สี่ ซีซี ราคา หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สอง โทซิลิซูแมบฉีด สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อ ยี่สิบ ซีซี ราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่คาวตองได้แสดงให้เห็นในงานวิจัยว่า สามารถยับยั้งอินเตอร์ลิวคินหกและสารก่ออักเสบอื่นๆได้ตามที่เล่ามา ดังนั้นมันจึงสมควรที่จะใช้ได้ดีในกรณีโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ตามที่ผมเล่ามาข้างต้น ผมยังมีความคาดหวังที่จะนำคาวตองไปใช้ประโยชน์อย่างเป็นทางการในหลายๆโรคในอนาคต พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ